Welcome to land of smile ไทยสไตล์คือความสุขสันต์ด้วยเสียง
ครับเมื่อกี้อ่าน้องๆจากสายน้ำผึ้งก็มากันแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็ช่วยขนกระเป๋ามาเนาะ
ใช่แล้ว
เยอะไหมพี่แก๊ส
เยอะมาก นี่ก็เป็นกระเป๋าพวกน้องๆโรงเรียนสายน้ำผึ้งนะครับ มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เมื่อกี้
ครับ
ช่วยกันแบบว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียว
ครับผมดูเยอะมากๆครับผม
ใช่แล้วครับ ผมก็น้องๆมาทั้งหมด 20 คนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องๆก็มากันนะครับ
ครับผม
ครับ
นี่เป็นกระเป๋าของน้องๆนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้น้องๆเขาจัดข้าวจัดของแล้วก็เตรียมเข้าที่พักของน้องๆกันนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกัน
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เออ
นี้มีโปรแกรมอะไรไปเดินเล่นที่ไหน
ไปที่ไหนดีนะ
ไปเดินห้างฮิตกันครับผม
ฮิส
อ่าไปเที่ยวกัน
อ่า
เออไปไปไป
ครับ
อากาศเป็นไงบ้าง เสื้อผ้าที่เตรียมไปพอใช้ไหมลูก พยายามใส่เสื้อผ้าให้ความอบอุ่นมากๆนะลูก แม่ลืมถามไปว่ากลับวันที่เท่าไหร่ กลับ วัน ที่ 25ครับ แม่ แม่คิดถึงลูกมากนะ ทำให้ดีที่สุดนะลูก พ่อแม่และน้องเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ คุยกับแม่ทางเฟซบุ๊กไฮยะ แม่เล่นเฟซบุ๊กเป็นด้วย แม่จะรอลูกนะลูก ดูแลสุขภาพด้วยลูกเป็นหวัดบ่อย
เพราะคนรักโยกไกล ทำให้
ยังไม่ได้โทรหาแม่เลยครับ ตั้งแต่อยู่นี่ครับ วันนี้มา5 วันยังไม่ได้โทรหาแม่แล้วว่า เดี๋ยว ต้องโทรหาแม่ครับ ครับก็คิดถึงแม่แล้วก็คิดถึงน้องคิดถึงพ่อที่อยู่เมืองไทยครับ ครับผม ก็เมื่อกี้อ่าน Facebook มาน้ำตาคลอเบ้าเลยครับคือ ก็คือรู้ว่าแม่เป็นห่วงเพราะว่าเบียร์เป็นไม่สบายบ่อยอย่างเงี้ยครับเจออากาศหนาวนิดนึงขนาดอยู่เมืองไทยก็ ไม่สบายบ่อยแล้วอะไรเงี้ยครับก็อยู่นี่ก็แต่ก็คือก็ต้องดูแลตัวเองครับเบียร์ก็จะใส่เสื้อผ้าหนาแล้วก็ใส่ถุงเท้าใส่ถุงมืออะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็เหมือนวันก่อนอ่ะไปเที่ยวกันมาแล้วใส่ถุงมือก็ฝรั่งก็มองเขาว่าแปลกๆตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าก็อยากจะ สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอยากจะใส่ เพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เป็นหวัดครับผม อยากให้แม่ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ ก็ลูกจะอยู่ทางนี้ลูกก็จะทำให้ดีที่สุดแม่ไม่ต้องเป็นห่วงก็รวมถึงพ่อด้วยคือแบบอยากฝากให้พ่อดูแลแม่ด้วยเพราะว่าแม่ก็เป็นหลายโรคนะครับก็อยากให้พ่อดูแลแม่แล้วก็รวมถึงน้องด้วยก็ดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะครับแล้วก็ ก็เนี่ยครับอยู่ทางนี้ก็เนี่ยสบายดีกินอยู่สบายอยู่วัดไทยนะครับพี่ๆก็เป็นกันเองดีก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็เดี๋ยวลูกจะ นี่แหละครับทำตรงนี้ให้ ดีที่สุดเลยแล้วก็นำผลงานที่ดีที่สุดกลับไปฝากพ่อแม่ครับผม
อันนี้เป็นไข่อีสเตอร์ใช่ไหมเป็นเทศกาลอีสเตอร์
ใช่ครับเทศกาล
ระหว่างที่รอกินนิวก็กินรอไปก่อน
ไม่ตอนแรก
โยเกิร์ต
คิดว่าไม่มีอะไรกิน ก็เลยจะกินโยเกิร์ตก่อน
ครับ
แต่ทีนี้มาเห็นก็ ชิมดู
ชิมดู
ก็ต้องได้ชิมดูนิดนึงแล้วก็ปิดไว้แล้วก็รอกินข้าวมันไก่ก่อน
แล้วก็กินนี่อีกรอบหนึ่ง
แล้วค่อยกินอีกรอบหนึ่ง เพื่อย่อย
มันจะดูดีเนาะ
มันจะดูดี มันจะได้ผอม
ตรงนี้ไม่มีเหรอ
เรากินแบบ
ตรงนี้ไม่มีกัน
ไม่ใช่3 มื้อนะ
กินหลายมื้อ
หลายมื้อแล้วเลยกินตอนไหนเราก็เดินลงมากินเลย
ใช่ครับเพราะว่าของเยอะแยะ เต็มเลย
มีนมขนมอะไรมากมาย โอ้ไม่เอา
จุดไก่เสียงดี
โอ้
เอเนตบอกว่าสับไวๆหน่อย
ตอนนี้เราก็มาต่อแถวเข้า
รับ
ข้าวมันไก่
กันครับ
จากฝี
นี่ไงน้ำจิ้มตรงนี้ก็มีไงหมูกรอบอยู่ข้างนอก
จ้า
เรียบร้อยแล้วนี่น่ากินมากเลย
หน้าตาเป็นแบบ
หมูกรอบอยู่ข้างนอกเลยจ้า
จริงๆเรามีหมูกรอบด้วยนะครับ
ไม่ต้องเอากล้องลวกน้ำร้อนนะ
เป็นยังไง
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเหรอ
จริงๆครับอร่อยจริงๆนะเนี่ยไม่ได้โกหก
อร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวต้องไปเบิ้ลแล้วแหละ
ยิ่งใกล้เธอมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ใจมันเต้นตึกตึกเธอน่ากินน่ากินอยากได้
ตอนนี้กำลังมาที่ห้างฮิสนะครับผมมาเดินเล่นดูของกัน ครับนี่อยู่ข้างหน้านี้เลย ฮิส HIT ฮิส อันนี้ซื้อกระเป๋ามาให้แม่ครับเผื่อแม่เอาไปช้อปปิ้งอะไรแบบนี้ฮะแต่ปกติมัน10กว่าออยก็อันนี้เหลือ4ออยก็4ออยที่คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ80กว่าบาท เอ้ย160 160 170กว่าบาท100กว่าบาทเอง
ไม่ได้เลย
เราไม่ได้อะไรเลยของคนเรา
ครับ
พี่แจ็คได้ไปแล้ว
ทำไมเราไม่ได้อ่ะ
เราไม่มีตังค์
ไม่ใช่รู้จะซื้ออะไร
รู้จะซื้ออะไร
เดี๋ยวจะกลับเมืองไทยค่อยซื้อ
จะกลับค่อยซื้ออ่านไม่ออกด้วย
ครับ
มันคืออะไรกันงงๆเยอะเกิน
ครับ
ไม่รู้จะเอาอะไร เย้นี่แหละมาถึงร้านไอติมแล้ววันนี้น้องนิวจะมาลองชิมไอติมดูมาเลยกัน นี่ไอติม ได้แล้ว1 ยูโรเองนะครับอร่อยมาก
เร็วๆนะ
สุดยอดเลย
พี่แก๊ก
พร้อมแล้วนะครับ
อีกคนหนึ่งไปไหนอ่ะ
อ๋ออีกคนนึงไป
เบียร์สยามอ่ะ
เบียร์สยาม
ไปต้มผัดตัดผม
อะไร
ต้มผัด
อ๋อ
โอ้ยพยายามเนาะ
เดี๋ยววันนี้
ไปตัดผม
ครับตอนนี้พี่ๆที่วัดครับจะพาเบียร์ไปตัดผมเพราะตอนนี้ผมยาวแล้วครับมาอยู่นี่ได้แค่ 5 วันผมยาวแล้วครับก็จะไปตัดผมเดี๋ยวจะนั่งรถทรัมกันไปครับ
Müllerstraße.
โอ้
Müller
ไปตัดกันที่มุนโรทัสเซตครับ สำเนียงไม่ได้ครับแต่ว่าอาศัยความพยายามครับ มุนโรทัสเซตรถมาแล้วครับรถมาแล้ว รถไฟโบราณครับเขาบอกว่ารถไฟโบราณ ตอนแรกกะว่า ตัดผมมาจากเมืองไทยสั้นมากเลยเพราะว่าจะไม่มาตัดที่นี่แล้วเป็นไงล่ะผมยาวเร็วอาทิตย์นึงก็ยาวแล้ว
Ist immer ein bisschen schwierig.
กำลังสระผมครับ ตอนนี้กำลังสระผมครับ โอ้ย ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยครับ
Genau. Auch ganz kurz, aber hier ein bisschen länger lassen, ne?
Genau.
Also das alles kurz mit Maschine,
ไม่รู้เรื่องเขาก็
bisschen länger alles und vorne auch ein bisschen.
Ja.
So wie davor, plus kürzer.
Genau.
เยอรมันครับ ไม่เคยตัดอย่างนี้ครับ ไม่เคยใช้แบตเตอรี่ตัดอย่างนี้ปกติใช้ไกลซอย เป็นไงบ้างครับโอ้เท่เลยครับเฟี้ยวเลย รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าไม่เคยตัดที่นี่ครับกลัวว่าเขาตัดไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็พอตัดออกมาแล้วก็ถูกใจมากครับ
นี่เรามาถ่าย สกู๊ปพิเศษ จะไปโปรโมทพวกเรา siamcountry แล้วก็น้องๆจาก สายน้ำผึ้งด้วย
เดี๋ยวจะมีนางเอกหมูชึกๆครับเดี๋ยวดูเลยครับว่าใครจะเป็นนางเอกหมูชึกๆของเราครับเดี๋ยวจะมาเห็นหน้าเต็มๆอีกสักครู่ครับ